สวัสดีครับ พบกับช่องหมูป่าหมูดำฟาร์มนะครับผม เลี้ยงหมูป่าเพื่อสร้างอาชีพเสริมครับ สำหรับคนที่มีงานประจำทำแล้วก็อยู่บ้านนะครับผมก็ หาเวลาว่างในการ เลี้ยงหมูครับ เพื่อสร้างรายได้เสริม ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ หา รายได้เสริมจากการเลี้ยงหมูป่านะครับ ในช่วงเวลาว่าง ผมก็เป็นพนักงานอบต.ครับเป็นพนักงานอบต.แล้วก็มีเวลาว่างช่วงเช้าและช่วงเย็นครับ ก็เลยหันมาเลี้ยงหมูป่าสร้างอาชีพเสริมครับผม ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ทำงานอยู่บ้านแล้วก็มีอาชีพ หลักอยู่แล้วมีอาชีพประจำอยู่แล้วแต่อยากหาอาชีพเสริม การเลี้ยงหมูป่าก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ถามว่าเงินลงทุนในการเลี้ยงหมูป่า มันเยอะไหมก็ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าซื้อหมูเล็กมาเลี้ยงครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในการสร้าง คอกให้เขา เพราะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยครับในการ ทำคอกถ้าเรา มีวัสดุเหลือใช้ในบ้านมาสร้างคอกเราก็จะประหยัดต้นทุนไปเยอะครับในการสร้างคอกให้หมูป่า ดีครับดีสำหรับผู้ที่มีงานประจำทำแล้วก็ อยู่บ้านครับเราก็ หาอาชีพเสริมในการเลี้ยงหมูป่า ที่คอกก็เลี้ยงหมูป่าไว้ เพื่อจำหน่ายลูกครับเพราะเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ผมก็ลงทุนซื้อพ่อพันธุ์ เป็นหมูหนุ่มครับเป็นหมูหนุ่มแล้วก็ ซื้อหมูสาวมา2ตัว แรกๆนะครับแรกๆแล้วก็ จะได้ไม่เสียเวลาครับจะได้ไม่เสียเวลาในการ เลี้ยงหมูลูกหมูกว่ามันจะเป็นสาวกว่ามันจะตั้งท้อง เราก็ซื้อหมูสาวหมูตั้งท้องมาเลยครับ ถ้าผสมพันธุ์ช่วง เทศกาลก็ ถ้าลูกหมูออกทันช่วงเทศกาลก็จะเป็นผลดีนะครับ ต่อการจำหน่ายลูกหมู จะสังเกตว่า หมูในคอกนี้จะไม่มีหมูเล็กเลยครับเพราะจำหน่ายลูกหมูออกไปหมดเลย ก็เป็นวัตถุประสงค์ในการเลี้ยงหมูป่าของทางคอกครับผม เราก็เลี้ยงหมูเพื่อจำหน่ายลูกหมูอยู่แล้ว เราก็ จำหน่ายออกหมดครับลูกหมู สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงก็ ลองหาสิ่งที่ลดต้นทุนเราได้ครับ เช่นการทำคอกแบบลดต้นทุน ใช้ไม้ใช้เศษวัสดุ ในการทำคอกครับ ก็จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะ เราก็จะจ่ายแค่ค่า พันธุ์หมูอย่างเดียว ถ้าเราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลยมันก็ดีครับ เราก็จะได้ เห็นเงินไวครับ ก็สามารถ เลี้ยงแล้วก็มี ลูกหมูจำหน่ายได้เลย